เมื่อไหร่เจ๊จะเลิกไล่ข้าได้สักทีเนี่ยปากก็แดงชุดก็แดงเรื่องอีไลอารมณ์จะแดงตายอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยเจ้าแพะข้าเองก็ตัวแดงเหมือนกันนะเฟ้ยนะ เออเออว่ะเองก็แดงเหมือนกันนี่หว่าเจ้าเฟรดดูยายแกดิจะเดินตามมาทันอยู่แล้วเนี่ยว่าแต่อีไลทำไมเราวิ่งช้าจังเลยวะ เจ้าแพะข้าว่านะแนะนำให้ถกสโลวิ่งเถอะ เออ เออว่ะ ไปอีไล จับไป อลังการงานสร้างนี่นะ
อืม
เจ๊นี่มันวันที่สองแล้วนะเจ๊ยังไล่ฆ่าน้องอยู่อีกเหรอเยี่ยมได้ งั้นอีไลพวกเราทำแบบเดิมเหมือนเมื่อวานกันดีกว่า เจ๊เจ๊ทำอะไรอ่ะ
อืม
หยุดเลยนะเจ๊ เจ๊ยังจะคิดเชียวเจ๊ เจ๊ใส่กางเกงในนะไม่ได้ใส่กางเกงขายาวเหมือนอีไลสักหน่อย นาตัน กางเกงในเจ๊แกสีอะไร บอกฉันหน่อยได้ไหม เฮ้ยเพื่อนทำอะไรกันอยู่อะ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับพวกพี่แพ้กันนะ เฟรดดี้ พวกเราไปดูกันหน่อยดีกว่า หืม เอ้าอย่างนี้นี่เองขอโทษก็ว่าอะไร เฟรดดี้ ปั่นห้าเครื่องไหวไหม เฟรดดี้ เราเจอเครื่องมา เอ้ยเดี๋ยวนะ ฉันคิดอะไรบางอย่างออกแล้วล่ะเฟรดดี้ I came out like a waiting war. Yeah, I just got the night and we be acting in the blazing war. All you ever did I was wait me.